นี่เป็นหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันถึงความสำคัญและความจำเป็นในการดำรงอยู่ของศาลโลก แม้ว่าบางครั้งจะไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินก็ตาม
มันเป็นกลไกที่มีประโยชน์นะมันสามารถที่ช่วยระงับข้อพิพาทให้ได้ไอ้ฝ่ายที่แพ้คดีก็ต้องบอกศาลตัดสินไม่ยุติธรรมทั้งนั้นแหละครับ
ถนน 36 สาย ตลาดกลางที่ใหญ่ที่สุดของเมืองฮานอย ที่นี่นอกจากจะมีสินค้าหลากหลายชนิดของเวียดนามแล้ว ยังมีสินค้าที่มาจากจีน ทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคมีให้เห็นอยู่มากมาย การมาของสินค้าจีนเป็นดัชนีชี้วัดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนได้เป็นอย่างดี ภาพยุทธนาวีที่แม่น้ำแบกดังเป็นภาพที่ได้รับความสนใจจากชาวเวียดนามเมื่อมาชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองฮานอย เหตุการณ์ที่แสดงในภาพนี้เป็นชัยชนะของฝ่ายเวียดนามที่มีต่อกองทัพจีนซึ่งเป็นฝ่ายรุกรานในพุทธศตวรรษที่ 19 ห่างจากชายแดนเวียดนามจีนประมาณ 40 กิโลเมตร พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ราบมีภูเขาล้อมรอบ ที่นี่คือช่องเขาอ้ายจีลัง เป็นอีกหนึ่งยุทธภูมิที่เวียดนามใช้พิชิตกองทัพจีน ประวัติศาสตร์เวียดนามเปิดฉากด้วยการเป็นเมืองขึ้นของจีนนับตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นเรื่อยมา รวมระยะเวลาทั้งหมดประมาณ 1,000 ปี ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนในยุคแรกจึงเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยสงคราม วีรสตรีและวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ของเวียดนามล้วนปรากฏตัวขึ้นมาจากการต่อสู้เพื่อเอกราชจากจีนทั้งสิ้น จีนมองว่าดินแดนและผู้คนชาวเวียดเป็นส่วนหนึ่งของจีน ในขณะที่ฝ่ายเวียดมองในทางกลับกัน จีนจึงเป็นศัตรูที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม เมื่อเวียดนามประกาศเอกราชพร้อมเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นแบบสังคมนิยม ความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับจีนเริ่มดีขึ้นด้วยเหตุที่ในขณะนั้นทั้งสองประเทศมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่เหมือนกัน แต่ความสัมพันธ์ดังกล่าวก็สิ้นลงในเวลาไม่นานเมื่อจีนได้ยกกองทัพล่วงแดนเข้าสู่เวียดนามในปีพุทธศักราช 2522 เนื่องจากจีนไม่พอใจที่เวียดนามหันไปฝักใฝ่สหภาพโซเวียตซึ่งมีแนวคิดทางอุดมการณ์แตกต่างกันอันเป็นเหตุการณ์ที่จีนเรียกว่าสงครามสั่งสอน การแตกหักในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางคืนดีกันได้ ชาวเวียดนามพร้อมด้วยพาหนะส่วนตัวเข้าแถวรอด่านเปิดเพื่อเข้าไปขนสินค้าจากฝั่งจีนเข้ามายังฝั่งเวียดนามนี่คือภาพที่เกิดขึ้นเป็นปกติทุกวันที่เมืองลาวกายด่านชายแดนเวียดนามจีน ไม่หลงเหลือกลิ่นอายของสงครามหรือความเป็นศัตรูมีแต่ความโกลาหลจากการขนถ่ายสินค้าและความวุ่นวายจากผู้คนที่ต้องการข้ามแดนไปมา ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างเวียดนามกับจีนที่เปลี่ยนพรมแดนแห่งสงครามมาเป็นพรมแดนแห่งความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามกลับฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับก็คือความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 1989 หลังจากกรณีเทียนอันเหมินนะครับและเมื่อความสัมพันธ์ของจีนกับเวียดนามฟื้นฟูขึ้นมาเป็นอย่างดีนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ การเกิดความร่วมมือนะครับในการสร้างข้อตกลงร่วมกันโดยเฉพาะการเจรจาปักปันเขตแดนและก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับอีกประการหนึ่งที่สำคัญที่ตามมาก็คือ พื้นที่บริเวณนี้เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าเป็น contact zone นะครับคือเป็นพื้นที่ของความร่วมมือนะครับทั้งทางเศรษฐกิจวัฒนธรรมและก็เกิดการแลกเปลี่ยนทางการค้าอย่างมหาศาลนะครับ
เวียดนามได้อาศัยความสัมพันธ์ดังกล่าวเจรจาเรื่องการปักปันเขตแดนระหว่างเวียดนามกับจีน แต่เดิมนั้นเวียดนามกับจีนแบ่งเขตแดนระหว่างกันตามที่ปรากฏในสนธิสัญญาเทียนสินปีพุทธศักราช 2428 เป็นสนธิสัญญาที่ทำระหว่างฝรั่งเศสซึ่งขณะนั้นเป็นผู้ปกครองเวียดนามกับราชวงศ์ชิงของจีน การปักปันเขตแดนตามสนธิสัญญาในตอนนั้นกระทำในบางพื้นที่ไม่ครอบคลุมเขตแดนทั้งหมดชายแดนเวียดนามจีนมีระยะทาง 1,450 กิโลเมตร การเจรจาเพื่อปักหลักเขตแดนของทั้งสองฝ่ายครั้งล่าสุดได้กำหนดให้มีหลักเขตทั้งสิ้น 1,970 หลัก ปัญหาหนึ่งที่เจอในการกำหนดเขตแดนก็คือการตั้งชุมชนทับไปบนเขตแดนและกินเนื้อที่ของประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามและจีนตกลงแก้ไขปัญหาโดยไม่ต้องย้ายชุมชนแต่ให้ย้ายเส้นเขตแดนแทน
Và nếu như đường biên giới này nó đi qua một cái làng của Việt Nam thì chúng tôi đề nghị với Trung Quốc là phải tính đến cái lợi ích của nhân dân Việt Nam ở đây và điều chỉnh cái đường biên giới vòng ra phía sau làng đến cái chỗ làng của Trung Quốc, thì chúng tôi cũng sẽ sẵn sàng điều chỉnh cái đường biên giới của chúng tôi.
China and Vietnam have completed their land border demarcation with all markers in place, concluding a decade of effort the two sides unveiled the last of the boundary markers at the Lý Quang crossing in South China's Guangxi Zhuang Autonomous Region.
เมื่อเป็นที่ตกลงกันแล้ว หลัก เขตอันแรกก็ปักลงที่ ชายแดนเวียดนาม จีนในจังหวัด กวางบิง จากนั้นมาอีก 9 ปีในวันที่ 14 กรกฎาคมพุทธศักราช 2553
China and Vietnam reached an agreement to confirm their border line in late 1999.
การ ปักหลักเขตแดนระหว่างเวียดนามกับจีนก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์
They began to erect the markers in 2001 and held over a dozen rounds of negotiations.
การปักปันเขตแดนทางบกเนี่ยถือว่า ปัจจุบันสถานภาพของแนวเขตแดนทางบกระหว่างจีนกับเวียดนามได้ทำการปักปันเขตแดนนะครับทางบกเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสำเร็จเมื่อปี 2009 นะครับแล้วก็มีการเฉลิมฉลองสิ้นสุดแล้วนะครับก็คือเริ่มต้นแนวเส้นเขตแดนนะครับมาตั้งแต่จังหวัด เดียนเบียนฟูนะครับผ่าน ไลโจวนะครับ ลาวกาย ฮาซาง กาวบัง ลังเซิน และก็กวางนิงนะครับมีระยะทางประมาณ 1,300 กิโลเมตรนะครับก็นับว่าเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมนะครับ
เมืองลาวกายตั้งประชิดพรมแดนเวียดนามจีน บริเวณนี้มีแม่น้ำแดงและแม่น้ำสาขาเป็นเส้นแบ่งเขตแดน ที่นี่เป็นเมืองชายแดนเวียดนามจีนที่ใหญ่ที่สุด ในอดีตเมืองนี้ก็เป็นเมืองท่าค้าขายกับจีน โดยใช้แม่น้ำแดงเป็นเส้นทางขนส่ง ต่อมาเมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง ก็ได้สร้างทางรถไฟ ซึ่งสามารถเดินทางต่อไปถึงเมืองคุนหมิง ในมณฑลยูนนานของจีน เมื่อสันติภาพกลับคืนมา ชายแดนแห่งนี้ก็คึกคักไปด้วยผู้คนและสินค้า เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าและการท่องเที่ยวในอนาคต รัฐบาลเวียดนามและรัฐบาลจีนได้ร่วมกันพัฒนาเส้นทางยุทธศาสตร์การค้าฮานอยคุนหมิง
Chưa lường hết được về địa hình thì khi chúng tôi thấy rằng ở đây cần cái chỗ này cần phải cắm thêm một cái mốc nữa để.
เมืองลาวกายได้กำหนดพื้นที่จะตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจะมี 3 แห่ง แต่ละแห่งมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า 100 เฮกตาร์ ขณะนี้มีการลงทุนจากต่างประเทศประมาณพันล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันปริมาณการค้าที่ผ่านชายแดนลาวกายมีประมาณ 800 ล้านเหรียญสหรัฐ
ตรงจุดนี้ก็คือ หลักปักปันเขตแดนนะครับหมายเลข 1116 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นตัวอย่างที่สำคัญเลยในกรณีของความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับเวียดนามนะครับแล้วก็เป็นกรณีของ ความสำเร็จในการกำหนดแนวปักปันเขตแดนนะครับของทั้งสองประเทศนี้
ชายแดนหลังเซินอยู่ห่างจากฮานอยมาทางเหนือ 170 กิโลเมตร ที่นี่เพิ่งปักหลักเขตแดนเสร็จ ผู้คนและสินค้าที่ผ่านเข้าออกยังมีปริมาณไม่มากนัก แต่ในอนาคตต่อไป เชื่อว่าที่ด่านนี้จะเป็นทางผ่านที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสินค้า เพราะชายแดนแห่งนี้ห่างจากเมืองหนานหนิง เมืองหลวงของมณฑลกวางสีเพียง 200 กิโลเมตร
Kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều hàng năm ấy thì đạt tới khoảng 400-500 triệu USD một năm. 2 năm gần đây thì cái lượng hàng hóa xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh thì cao hơn những năm trước, tức là nó tới khoảng 1.400 đến 1.500 tỷ tiền Việt Nam đồng.
ลังเซินยังได้กำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่ 400 ตารางกิโลเมตร ซึ่งขณะนี้มีการลงทุนจากจีน ไต้หวันและฮ่องกง เมื่อเวียดนามกับจีนสามารถข้ามพ้นปัญหาเรื่องเส้นแบ่งเขตแดน จากศัตรูมาเป็นมิตร จากพื้นที่แห่งความขัดแย้งมาเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือ ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งในภาพกว้างและระยะยาว
ปัจจุบันนี้จีนก็มองว่าเส้นทางนะครับ แนวเส้นทางถนนชายแดนระหว่างลังเซินนะครับลงไปจนถึงฮานอยเนี่ย ก็คือเส้นทางที่จีนจะใช้เป็นประตูที่เปิดสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอันที่จริงไม่ใช่ประตูสู่เวียดนามหรืออินโดจีนเท่านั้นแต่เป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะปัจจุบันจีนกำลังเสนอนโยบายซึ่ง นานาชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กำลังรับฟังนะครับ ข้อเสนอของจีนที่จะเสนอให้นะครับเส้นทางนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจหนานหนิงสิงคโปร์นะครับ
เดียนเบียนฟูเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเมื่อกองกำลังเวียดมินของเวียดนามเอาชนะกองทัพฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมได้เมื่อปีพุทธศักราช 2497 ยุทธภูมิเดียนเบียนฟูเป็นความทรงจำที่มีค่าของชาวเวียดนามจากสนามรบในอดีตได้กลายมาเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศ เดียนเบียนฟูตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของฮานอยตั้งอยู่บนแนวพรมแดนเวียดนามลาวพื้นที่โดยรอบเป็นภูเขาสูง การเดินทางที่สะดวกจึงมีเพียงทางเครื่องบินเท่านั้น ที่ผ่านมาแม้จะเป็นที่รู้จักเพียงใดก็ตาม เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดอย่างลาวหรือไทยก็มีโอกาสไปเยือนได้น้อย ด้วยอุปสรรคเรื่องการเดินทาง แต่อีกไม่นานนักปัญหาดังกล่าวก็จะหมดไป ที่ด่านไตจาง ชายแดนเวียดนามลาวในจังหวัดเดียนเบียนฟู